สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นไกด์ของหม่อมแม่ Shenhe นะครับ ซึ่ง Shenhe จะเป็นตัวละคร support สาย buff รูปแบบใหม่ ซึ่งด้วยความที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ย ตัวมันก็อาจจะซับซ้อนนิดนึง ผมก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่อ้างอิงจากตอน closed beta เดี๋ยวตอนที่ตัวละครปล่อยออกมาจริงๆเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็มาเริ่มที่รายละเอียดพื้นฐานนะครับ Shenhe จะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งใช้หอก ห้า ดาว มีพลังชีวิตพื้นฐานอยู่ประมาณเกือบ หมื่นสามพัน มีป้องกัน แปดร้อยสามสิบ พลังโจมตี สามร้อยสี่ หน่วย แล้วก็เติบโตจากการเลื่อนขั้นเป็นพลังโจมตีสูงสุดที่ ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของที่ใช้เลื่อนขั้นก็จะมีของที่จะมากับบอสตัวใหม่ในแผนที่แพทถัดไปนะครับ แล้วก็หินธาตุน้ำแข็ง ดอกไม้สีขาวนี้จะเป็นดอกไม้เหมือนที่อัพตัวของกันยูนะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ตัวแผนที่สำหรับบอกตำแหน่งตัวดอกไม้นี้ให้ แล้วก็หนังสือที่ใช้อัพก็เป็นหนังสือรูปแปะกล้วยของก็จากบอสซินโยล่านะครับ พรสวรรค์ผมขอเริ่มจากติดตัวก่อนก็คือเพิ่มของรางวัลที่ได้จากการสำรวจในโซนของหลี่เย่นะครับ เมื่อเราส่ง Shenhe สำรวจนานเกิน ยี่สิบ ชั่วโมง อันนี้ส่วนตัวผมชอบนะ เพราะว่าปกติเนี่ยผมเก็บของประมาณวันละครั้งอยู่แล้วนะครับ เกิน ยี่สิบ ชั่วโมงอยู่แล้วก็ได้ของรางวัลเพิ่ม ส่วนการโจมตีไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าโจมตีสวยแต่ว่าตัวคูณ damage ค่อนข้างจะต่ำมากเลย ก็ไม่ได้เหมาะเอามาใช้เป็น damage หลักเท่าไหร่นะ ส่วนไม้ตายก็คือตอนกดจะเป็นการทำ damage น้ำแข็งใส่ศัตรูรอบๆ จากนั้นก็จะสร้าง field ซึ่งทำ damage น้ำแข็งทุกๆสองวินะครับ มันจะให้ feel คล้ายๆเหมือนกับไม้ตายคาซึฮะ ซึ่ง damage ตอนกดไล่ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโจมตี damage ทุกสองวิจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีสองครั้งนะครับ ทุกสองวิมันจะทำ damage สองครั้ง รวมทั้งหมด สิบสอง วิก็ สิบสอง ครั้งนั่นแหละ ซึ่ง damage โดยรวมตัวคูณเนี่ยมันจะไม่ได้แรงมากนะครับสำหรับไม้ตาย Shenhe เอาจริงๆโรซาเลียยังแรงกว่าด้วยซ้ำนะ แล้วก็ระยะเวลาของ field คือ สิบสอง วิ cooldown ยี่สิบ วิ ใช้พลังงาน แปดสิบ หน่วยเลย ถือว่าเยอะ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ใน field นะครับ จะโดนลดต้านทานน้ำแข็ง แล้วก็กายภาพลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงตัวละครฝั่งเราที่อยู่ใน field จะได้โบนัส damage น้ำแข็งเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นความสามารถของพรสวรรค์เลื่อนขั้นหนึ่ง แต่ว่าผมเอามารวมตรงนี้เลยละกันนะครับ แล้วก็ skill E นะครับ ซึ่งมีรายละเอียดเยอะผมเลยเอามาเป็นอันสุดท้าย จะมีการกดสองแบบ ถ้าเป็นแบบกดแตะ จะเป็นการพุ่งโจมตีใส่ศัตรูนะครับ คล้ายๆกับ skill E ของเซียวเลย แต่เป็นการทำ damage น้ำแข็งแทน แล้วก็จะมอบ buff ที่มีชื่อว่า Icy Quill ผมจะเรียกสั้นๆว่า ไอ คิว นะครับ จะมอบ buff นี้ ห้า ครั้งให้กับทุกคนในทีม ระยะเวลาของ buff คือ สิบ วิ แล้วก็จะเพิ่มโบนัส damage การใช้ skill ธาตุกับไม้ตายให้กับทุกคนในทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ อันนี้ก็เป็นพรสวรรค์เลื่อนขั้นสี่ที่ผมเอามารวมเลยนะครับ damage ตอนกดก็คือ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี cooldown สิบ วิ แล้วก็สร้างอนูธาตุสามลูก ส่วนถ้าเป็นเวอร์ชันกดค้างก็คือเป็นการทำ damage น้ำแข็งใส่ศัตรูรอบๆ แล้วก็จะมอบ buff ไอ คิว เจ็ด ครั้งให้กับทุกคนในทีม ระยะเวลา buff จะเป็น สิบห้า วิ แล้วก็เพิ่มโบนัส damage การโจมตีธรรมดา ชาร์จโจมตี พุ่งโจมตีจากอากาศให้กับทุกคนในทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องขั้นสี่เหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดว่าคุณกดแตะเนี่ย มันจะเป็นการ buff skill ธาตุกับไม้ตาย แต่ถ้าคุณกดค้างก็จะเป็นพวกการโจมตี ชาร์จโจมตี แล้วก็พุ่งโจมตีแทน มันต้องเลือกนะครับว่าจะเอา buff ส่วนไหน damage ของ skill นี้ก็คือ สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโจมตี cooldown จะเพิ่มจาก สิบ วิเป็น สิบห้า วินะในแบบกดค้าง แล้วก็อนุธาตุเพิ่มจาก สาม ลูกเป็น สี่ ลูกนะครับ คราวนี้มาอธิบาย buff ไอ คิว แบบคร่าวๆนะครับ นี่คือคร่าวๆก็คือว่าจะทำให้การโจมตีธรรมดา ชาร์จโจมตี พุ่งโจมตี skill ธาตุ หรือไม้ตาย ที่ทำ damage เป็นน้ำแข็งแรงขึ้นนะครับ อันนี้ย้ำว่าต้องทำ damage น้ำแข็งเท่านั้น มันถึงจะใช้ผลจากตัว buff ได้ ถ้าเป็น damage ธาตุอื่นคือไม่มี damage อะไรเพิ่มนะครับ ไม่สามารถใช้ buff ได้ โดยที่ damage ที่เพิ่มขึ้นจะคิดจากพลังโจมตีของ Shenhe นะ อย่างที่ skill E level สิบเนี่ยก็คือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แล้วนำไปคิดกับค่าพลังอื่นๆของตัวละครที่ออกท่าโจมตีนะครับ ค่าพลังอื่นๆก็พวกโบนัสความเสียหายธาตุ โอกาสคริความแรงคริชำนาญธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นการคำนวณเนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้าน มันใช้พลังโจมตีของ Shenhe แล้วค่อยไปคิดกับของคนที่ออกท่าโจมตีอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนค่าพลังสองตัวเอามาผสมกันประมาณนั้น แล้วก็การโจมตีโดนศัตรูพร้อมกันหลายตัว จะใช้ buff ตามจำนวนศัตรูที่โดน damage เช่น สมมุติคุณให้กันยูมี buff ไอ คิว อยู่ทั้งหมด ห้า ครั้ง แล้วคุณชาร์จยิงไปโดนศัตรู ห้า ตัว มันก็จะเป็นการใช้ buff ทั้ง ห้า ครั้งหมดเลยนะครับ ศัตรูที่โดนเนี่ยก็คือจะโดน damage แรงขึ้น แต่ว่ามันก็แรงแค่ครั้งเดียว เพราะว่า buff มันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น buff อันนี้เวลาไปเจอศัตรูเยอะๆเนี่ย damage มันก็จะเหมือนจะโดนหารเฉลี่ยไป แล้วก็การนับจำนวน buff ของแต่ละตัวละครจะแยกกันนะครับ ถ้าคุณกดให้ ห้า ครั้งทุกตัวเนี่ย คุณก็ต้อง สลับแต่ละตัวมาทำ damage น้ำแข็ง เพื่อให้ตัว ไอ คิว มันทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการทำ damage จากนอกสนามเนี่ย ผมคิดว่าก็น่าจะใช้ตัว buff ไอ คิว ได้ สรุปง่ายๆก็คือ buff นี้เป็น buff สำหรับ damage ธาตุน้ำแข็งเท่านั้น แล้วก็เน้นที่เป้าหมายเดี่ยว ถ้าเกิดว่าไปใช้กับมอนเยอะๆ ก็จะถูกแบ่งตามจำนวนของมอน แล้วก็ถ้าเกิดว่าในทีมมีตัวที่สามารถทำ damage น้ำแข็งได้หลายตัวเนี่ย ก็จะสามารถใช้ประโยชน์จาก buff นี้ได้เยอะตามไปด้วย อันนี้คืออธิบายแบบคร่าวๆ เดี๋ยวมาดูแบบละเอียดสำหรับคนที่อยากจะรู้นะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าเลขทั้งหมดที่ผมจะโชว์เนี่ยเป็นเหมือนเลขสมมุตินะครับ ผมแค่ต้องการจะโชว์ไอเดียว่าตัวของ buff ไอ คิว นี้มันคำนวณยังไง แตกต่างจาก buff ที่มีก่อนหน้านี้ยังไง เดี๋ยวผมอธิบายพื้นฐานก่อนละกันเรื่องการคำนวณ damage แบบคร่าวๆนะ ถ้าอยากรู้แบบละเอียดอ่ะผมเคยทำวิดีโอไว้ จะทิ้งลิงก์ให้ไว้ในเม้นต์ปักหมุดนะครับ พื้นฐานการคำนวณ damage เกมนี้คือคุณเอาพลังโจมตีของตัวละครทั้งหมดนะครับ อย่างตรงนี้ผมสมมุติว่ากันยูมีพลังโจมตี สองพัน นะ มาคูณกับตัวคูณ skill สมมุติว่าเป็นชาร์จยิงเลเวลสิบก็ตัวคูณประมาณ สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ก็เพิ่มมาเป็น สามจุดเก้า เท่า เป็น เจ็ดพันแปดร้อย แล้วมาเพิ่มจากโบนัสความเสียหายพวกโบนัสธาตุอะไรต่างๆนะครับ ก็สมมุติมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ก็เพิ่มมา เป็น หมื่นสี่พัน แล้วมาคำนวณพวกอัตราคีกับความแรงคีอีกทีนึง ก็จาก หมื่นสี่พัน นะครับ เพิ่มมาเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆ แล้วค่อยมาหักพลังป้องกันของศัตรู ปกติแล้วศัตรูจะมีพลังป้องกันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หารครึ่งลงไป แล้วก็หักต้านทานธาตุของศัตรู ปกติมี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นี่คือไอเดียคร่าวๆ เอาโจมตีมาคูณตัวคูณ มาเพิ่มโบนัสความเสียหาย มาคำนวณอัตราคีความแรงคีมาหักป้องกัน แล้วก็หักต้านทานธาตุของศัตรูนะครับ คราวนี้สมมุติในกรณีที่คุณเอาเมเนตมากดไม้ตาย เพื่อ buff พลังโจมตีนะครับ สมมุติเพิ่มจาก สองพัน มาเป็น สามพัน damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะพลังโจมตีมันเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าอื่นๆยังเหมือนเดิมนะครับ นี่คือไอเดียเวอร์ชันแบบเพิ่มพลังโจมตี แล้วถ้าเป็น Shenhe ล่ะ ตรงนี้ผมจะแยกออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนของ ไอ คิว กับส่วนที่ไม่ใช่ อ่า เอาจากส่วนนี้ก่อนก็คือว่าสมมุติคุณเล่นกับ Shenhe นะครับ พลังโจมตีเท่าเดิม ตัวคูณ skill เท่าเดิม แต่โบนัสความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเพราะว่า Shenhe มี buff โบนัสน้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถ buff ชาร์จยิงได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มจาก แปดสิบ บวก สามสิบ เป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อัตราคีเพิ่มจาก แปดสิบห้า มาเป็น หนึ่งร้อย ก็คือเป็นสันพ้องน้ำแข็ง แล้วก็ต้านทานธาตุของศัตรูก็จะโดนลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพอมันต่ำกว่าศูนย์เนี่ยมันจะโดนหารครึ่งจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นลบ สองจุดห้า ก็จะเห็นว่า damage นะครับจาก หมื่นเจ็ดพัน ขึ้นมาเป็น สองหมื่นห้าพัน แรงขึ้นมาประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะมีในส่วนที่เป็น buff ไอ คิว นะครับ buff ไอ คิว นี้เราจะไม่ได้ใช้พลังโจมตีของกันยูที่เป็น สองพัน แล้ว แต่เราจะใช้พลังโจมตีของ Shenhe ตรงนี้ผมสมมุตินะว่าเรามี สองพันห้าร้อย นะครับ พลังโจมตี Shenhe แล้วก็มาคูณกับตัวคูณ skill ก็คือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ว่าเป็น สองพันห้าสิบ เราเอา สองพันห้าสิบ นี้มาคูณกับโบนัสความเสียหายของตัวกันยูนะครับ เราคำนวณโจมตีจากของ Shenhe นะครับ ที่พลังโจมตีกับตัวคูณของ Shenhe ได้ สองพันห้าสิบ แล้วเราค่อยมาคำนวณโบนัสความเสียหาย อัตราคีความแรงคีของกันยู แล้วก็มาหักป้องกันหักต้านทานธาตุของศัตรู ก็จะได้ว่า damage เสริมจาก ไอ คิว ต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย พอมารวมกับ สองหมื่นห้าพัน ก็จะได้ว่า damage ของกันยูนะครับ เวลาที่มี buff ไอ คิว damage เป็นประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ก็คือประมาณ เพิ่มมา แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของตอนที่ไม่มี นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ buff ไอ คิว ไปหมดเนี่ย damage มันก็จะเหลือแค่ สองหมื่นห้าพัน อันนี้คือไอเดียให้เห็นนะครับว่ามันแตกต่างจากของเบนเน็ตจากของตัวละครอื่นยังไง เพราะว่าถ้าเป็นตัวละครอื่นเนี่ยมันไป buff พลังโจมตีของตัวกันยูก็คือตัวออกท่าโจมตีนะครับ แล้วมันก็ไปคูณอะไรกันในตัวของตัวละครตัวนั้น แต่ถ้าเป็นของ Shenhe เนี่ยมันต้องเอาค่าพลังของทั้งสองตัวมาคำนวณร่วมกันนะครับ ย้ำอีกทีว่าเป็นไอเดียนะ ไม่ได้จะบอกว่า Shenhe buff แรงกว่าเบนเน็ตเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาคุณไปเล่นจริงเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนตัวเลขอะไรพวกนี้ ค่าพลังของแต่ละคนแต่ละตัวละครมันไม่เท่ากันเนี่ย ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมันก็เปลี่ยนนะครับ แต่ว่ามันยังไม่หมดนะฮะก็คือว่าตัวของ ไอ คิว เนี่ยเวลามัน buff มัน buff ทั้งทีมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าผมเล่นทีมที่มีกันยู มี Shenhe มีคาซึฮะ แล้วก็มีโคโคมิมาเป็นตัวทำแช่แข็ง ซึ่งโคโคมิเนี่ยเขาไม่สามารถทำ damage น้ำแข็งได้เลย ก็ไม่สามารถใช้ตัว buff ไอ คิว ได้ ส่วนคาซึฮะเวลาที่เขากดไม้ตาย เขาสามารถดูดซับธาตุน้ำแข็งได้ แล้วก็โจมตีเป็นน้ำแข็งได้นะครับ เพราะฉะนั้นคาซึฮะก็ใช้ buff ได้ ก็จะเหลือ สาม ตัวนี้นะครับ ที่ผมเอามาคำนวณ สมมุติว่าตัว damage ของ ไอ คิว ก็คือ สองพันห้าสิบ จากโจมตี Shenhe สองพันห้าร้อย เหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาคูณกับโบนัส damage ก็จากเมื่อกี้ หนึ่งร้อยสิบ เพิ่มมา ยี่สิบ สมมุติว่าคาซึฮะมัน buff ให้นะครับ ก็โบนัส หนึ่งร้อยสามสิบ คูณโอกาสคีความแรงคีแล้วก็มีต้านทานธาตุที่มีคาซึฮะมาช่วยลดเพิ่ม ก็จะกลายเป็นว่า damage ของ ไอ คิว ต่อครั้ง ถ้าเป็นกันยูอยู่ที่ แปดพันหกร้อย แต่ถ้าเป็น Shenhe นะครับ สมมุติโบนัส damage เท่ากัน แต่ว่าโอกาสคีความแรงคีมันต่ำกว่า damage ที่ทำได้ก็จะตกลงเหลือ หกพันสามร้อย ส่วนคาซึฮะนะครับจะมีพวกโบนัส damage น้อยสุดเลย แล้วก็มีโอกาสคีกับความแรงคีน้อยกว่าเพื่อน damage ที่ทำได้ก็ต่ำลง ตรงนี้ผมจะสื่อให้เห็นว่าถึงแม้ว่าตัวละครในทีมของคุณจะสามารถทำ damage น้ำแข็งได้ แต่ความแรงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่าพลังของตัวละครด้วยว่ามีพวกโบนัส damage น้ำแข็งไหม โอกาสคีความแรงคีเยอะหรือเปล่านะครับ สมมุติว่าถ้าเป็นตัวอย่างยูล่านะครับยูล่าเนี่ยเราไม่ได้บิวใส่น้ำแข็งอยู่แล้ว ต่อให้เรามีโบนัสน้ำแข็งที่ได้จากสมมุติเป็น Shenhe บวกคาซึฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มารวมกับโอกาสคีความแรงคีเพิ่มนะครับ damage ที่ทำได้ก็ สามพันสองร้อย ก็คือไม่ได้เยอะอะไร หรือถ้าเป็นตัวอย่างดิโอนานะครับที่มีเติบโตเป็นโบนัส damage น้ำแข็ง แต่ว่าถ้าเราบิว เอช พี เนี่ยโอกาสคีความแรงคีมันก็จะน้อย damage มันก็น้อยตามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นให้มัน work เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเน้นตัวละครที่ทำ damage น้ำแข็งได้ แต่การบิวอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องเพิ่ม damage น้ำแข็งด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือน damage รวมของ สาม ตัวนี้นะครับ รวมได้ หมื่นแปดพัน แล้วถ้าเป็นกรณีที่เรากดแบบแตะก็คือมี buff ห้า ครั้ง รวมกันก็จะกลายเป็น เก้าหมื่นหนึ่งพัน ถ้าเกิดว่าเป็นกดค้างตัวละ เจ็ด ครั้ง damage รวมก็เป็น แสนสองเจ็ด นะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างแรง แต่อย่าลืมนะว่ามันเป็น damage เป้าหมายเดี่ยวนะครับ อันนี้ก็คือไอเดีย ของ สกิล E Icy Quill Shenhe นะครับ มาต่อที่กลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวหนึ่งก็คือสามารถเก็บสะสมสกิล E ได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง ก็จะคล้ายๆเหมือนกลุ่มดาวซูโคสหรือสกิล E ของเซียว คุณสามารถเก็บสะสมชาร์จเอาไว้ได้ แล้วเวลาที่กดสกิลนะครับ จากที่ผมเห็นในข้อมูลโค้ด beta ก็คือว่า สมมุติถ้าคุณกดค้างนะครับ cooldown มันก็จะเป็น สิบห้า วิ ถ้าคุณกดแตะ cooldown ก็จะเป็น สิบ วินะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกดแตะหนึ่งครั้ง แล้วก็ตามที่กดค้างเนี่ย มันต้องรอ สิบ วิ มันถึงจะได้ชาร์จอันแรกกลับมา แล้วก็ต้องรอ สิบห้า วิ ถึงจะได้ชาร์จอันที่สองกลับมา cooldown ตามรูปแบบการกดนะครับ ซึ่งกลุ่มดาวนี้ผมยังให้คะแนนไม่ได้ เพราะผมไม่รู้ว่าถ้าเรากดสกิล E สองครั้งต่อกันเนี่ย ตัว buff ไอ คิว มันจะซ้อนกันได้หรือเปล่านะครับ ส่วนกลุ่มดาวสองก็คือ field จากไม้ตายจะอยู่นานขึ้น หก วินาทีนะครับ จาก สิบสอง เป็น สิบแปด วิ แล้วก็เมื่อตัวละครใน field ฝั่งเราเนี่ยทำ damage ธาตุน้ำแข็ง damage นั้นๆ ก็จะได้ความแรงคริเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นกลุ่มดาวที่ถือว่าดีมากๆ อันนี้ให้ ห้าเต็มห้า ได้เลยแน่นอน แล้วก็กลุ่มดาวสามก็คือเพิ่มเลเวลของสกิลธาตุสามเลเวล ซึ่งจะทำให้ตัว buff ไอ คิว นั้นแรงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นดาวนี้ผมก็ให้ ห้าเต็มห้า ไปก่อน ส่วนกลุ่มดาวสี่ก็คือทุกครั้งที่ตัวละครในทีมใช้ buff ไอ คิว Shenhe จะได้ buff ที่ชื่อว่า Skyfrost Manta ซึ่งระยะเวลา buff อยู่ หกสิบ วิ สามารถซ้อนได้ ห้าสิบ ครั้ง แล้วก็เมื่อ Shenhe ใช้สกิลธาตุจะใช้ buff ทั้งหมด แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับสกิลธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ buff ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมี buff Skyfrost Manta ยี่สิบ ครั้ง มันก็เพิ่ม damage ให้สกิล E ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่ามันดีไหม ผมก็ยังตอบไม่ได้ เพราะว่าสกิล E ของ Shenhe เนี่ย ตัวคูณมันค่อนข้างจะต่ำนะครับ แล้วก็กลุ่มดาว ห้า เพิ่มเลเวลสกิลไม้ตาย สาม เลเวล ผมมองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ ไม้ตายตัวคูณมันต่ำนะครับ แล้วก็กลุ่มดาว หก คือการโจมตีธรรมดา แล้วก็การชาร์จโจมตี จะไม่ลดจำนวน buff ไอ คิว ที่ตัวละครตัวนั้นมีแล้ว แต่ยังได้โบนัส damage เหมือนเดิม ซึ่งมันก็ฟังดูดีนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเอาไปเล่นกับอายากะ คุณโจมตีธรรมดาชาร์จโจมตีเรื่อยๆเนี่ย มันก็สามารถใช้ buff ไอ คิว ได้เรื่อยๆ แต่ประเด็นก็คือสมมุติว่าถ้าคุณกดไม้ตายไป แล้ว buff ไอ คิว มันหมดเลย ตัวกลุ่มดาว หก นี้ก็คือจะหยุดทำงานไปเลยไหม buff หมดแล้วก็คือ กลุ่มดาวไม่มีผลหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยผมก็มองว่ามันเฉยๆมากนะครับ แบบคุณสลับอายากะมา คุณกดไม้ตายปุ๊บ คุณใช้ buff ไอ คิว หมดแล้ว การโจมตีธรรมดาชาร์จโจมตีต่อก็คือไม่มีอะไร ไม่มี buff จาก ไอ คิว มันก็เหมือนไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มดาวนี้ต้องรอ test ถึงจะตอบได้ สรุปแล้วกลุ่มดาวที่ผมมองว่าสำคัญแล้วก็น่าจะ work แน่ๆก็คือกลุ่มดาวสองกับสามนะครับ ส่วนดาวหกเนี่ยต้องมา test อีกทีหนึ่งนะ สรุปภาพรวมนะครับ ตัวของ Shenhe ก็คือจะมี buff ไอ คิว ที่สามารถเสริม damage ให้ทุกคนในทีมที่ทำ damage น้ำแข็งได้ ซึ่ง damage โดยรวมก็ถือว่าแรงมากกับศัตรูตัวเดียว แต่ damage เนี่ยมันก็จะโดนหารลงถ้าเกิดคุณเจอศัตรูหลายๆตัว แล้วก็ตัวคูณ damage ของ skill เนี่ยก็ถือว่าเบา และมี buff เพิ่มโบนัสความเสียหายให้กับคนในทีม พร้อมกับลดต้านทานน้ำแข็งศัตรูด้วย แต่ไม้ตายของ Shenhe ก็ใช้พลังงานเยอะนะครับ แปดสิบ หน่วยเลย อาจจะมีปัญหาในการฟื้นพลังงานได้ แล้วสามารถเล่นได้ดีกับทีมที่มีตัวน้ำแข็งอย่างน้อย สอง ตัวนะครับ คือผมมองว่าถ้าคุณเอา Shenhe ไปเล่นน้ำแข็งตัวเดียวเนี่ย เขาก็สามารถใช้ buff ไอ คิว ได้แค่ตัวเดียว ซึ่งมันน่าจะมีตัวละครอื่นที่ดีกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเรื่องของการจัดทีมเนี่ย ควรจะมีตัวน้ำแข็งอย่างน้อย สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวที่ใช้แทนได้เยอะสำหรับตำแหน่งตัวซับ damage น้ำแข็งเนี่ย มันก็มีตัวอย่างโรซาเลียที่ค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้วนะครับ กันยูก็เล่นเป็นซับ damage น้ำแข็งได้ เดียวน่าก็ใส่โล่ได้ heal ได้ เบนเน็ตไม่ใช่ตัวน้ำแข็งหรอก แต่ว่าเขาก็ buff damage ได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นตัว heal ด้วย หรืออย่างคาซึฮะที่ buff damage ได้ แล้วก็รวบได้นะครับ มีตัวที่อาจจะมาแทนในตำแหน่งนั้นเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็มีข้อดีข้อสุดท้ายก็คือเป็นตัวละครเอลสวยนะครับ คราวนี้มาดูตัว combo ของ Shenhe นะครับ ส่วนแรกเลยก็คือตัวที่ทำ damage น้ำแข็งได้ ซึ่งตัวที่ผมมองว่าดีมากๆก็คือศิษย์น้องกันยู เอ๊ะ ต้องเรียกว่าศิษย์พี่สินะ ศิษย์พี่กันยูนะครับ เพราะว่ากันยูเนี่ยเขาสามารถ buff damage น้ำแข็งให้คนในทีมได้ด้วย แล้วก็ตัวอย่างอายากะ จงหยุน โรซาเลีย คายะ ตัวพวกนี้ผมมองว่าก็ใช้ได้หมดแหละ ถ้าคุณบิวเป็นพวกโบนัสน้ำแข็ง อัตราคีความแรงคีนะ แล้วก็ตัวของดิโอนาเนี่ยถึงทำ damage น้ำแข็งได้ แต่ผมมองว่าเราคงไม่ค่อยได้ build damage นะครับ ถ้า build damage ก็อาจจะ work ก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ส่วนที่สองนะครับก็คือพวกตัวโล่กับ heal อย่างโคคุมิเนี่ยก็จะมีจุดเด่นเรื่อง heal ได้ แล้วก็ทำแช่แข็งได้ด้วย จีนกับซายุ heal ได้ แล้วก็ลดต้านทานธาตุน้ำแข็งได้ เบนเน็ตก็ buff พลังโจมตีได้ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ อย่างเช่นโมนากับซิงชิวก็เอามาไว้แปะน้ำทำแช่แข็ง เซียงหลิงถ้าคุณอยากเล่นเป็นทีมละลาย เวนตี้ซูโคสคาซึฮะก็เป็นตัวรวบที่ลดต้านทานน้ำแข็งได้ แล้วก็สามารถดูดซับธาตุก็คือทำ damage ไม่ตายเนี่ยให้มันมีเป็น damage น้ำแข็งได้ ก็สามารถใช้ buff เอ คิว ได้ จริงๆมันมีตัวของทาเวเลอร์ลมด้วย แต่ว่ามันผลักศัตรูกระเด็นนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างทีมนะ อย่างเช่นทีมที่ผมคิดว่าจะเล่นก็คือ Shenhe เอากันยูหรืออายากะมาเป็น damage หลัก โคโคมิมาแช่เอาคาซึฮะมารวบ แล้วก็ buff damage นะครับ หรือถ้าคุณไม่มีโคโคมิ คุณอาจจะเอาตัวโมนามาแทน แล้วคุณเอาตัวธาตุลมที่ heal ได้อย่างจีนหรือซายุมาเป็นตัว heal แทน ผมคิดว่าก็ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณใช้อายากะนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้ซิงชิลได้ ไม่ต้องใช้โคโคมิกับโมนา หรือคุณมาเล่นทีมละลายนะครับ เอาเบนเนตมาวาง buff เอาเซียงหลิงมาแปะไฟ แล้วก็ให้ Shenhe กับชงหยุนมาทำละลาย ซึ่งเวลาที่คุณทำละลายเนี่ย ตัว buff ไอ คิว เองมันก็จะได้คูณ หนึ่งจุดห้า ตามไปด้วย หรือคุณเล่นทีม สาม น้ำแข็ง หนึ่ง ลมนะครับ ก็ไม่ต้องสน combo ธาตุ โดยเฉพาะเวลาเจอกับบอสที่คุณแช่ไม่ได้เนี่ย คุณก็เล่น สาม น้ำแข็งไปเลยก็ได้ แล้วก็เอาตัวลมมาช่วยลดต้านทานนะครับ หรือจะเล่นเป็นเบนเนตมา buff heal แล้วก็ สาม น้ำแข็ง ก็น่าจะได้เช่นกัน อันนี้ก็คือไอเดียคร่าวๆนะครับ ในส่วนของ อาร์ติแฟค นะครับ เซตที่ผมมองว่าดีที่สุดก็คือ สี่ Emblem เพราะว่าได้ฟื้นพลังงาน ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการเก็บไม้ตาย แล้วก็เพิ่มความเสียหายของไม้ตายได้ ก็คือว่าปกติเวลาเราเล่น Shenhe นะ ผมคิดว่าหลักๆก็คือคุณเอามากดสกิล E เพื่อแจก buff จากนั้นคุณก็กดไม้ตายแล้วสลับออก ซึ่งตัวของไม้ตาย Shenhe เนี่ยก็คือเป็นตัวที่พ็อกตัวของ ไอ คิว ก็คือทำให้เกิดการใช้งาน ไอ คิว นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีโบนัสความเสียหายไม้ตายเยอะ ตัวของ ไอ คิว ก็จะแรงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะทำ damage โดยรวมได้สูงแล้วก็เล่นได้กับทุกทีม อีกเซตหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ สี่ โนเบส ก็คือเพิ่ม damage ไม้ตายเหมือนกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถ buff พลังโจมตีให้กับคนในทีมได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็น combo แช่แข็ง ผมคิดว่าเซตสีน้ำแข็งเองก็น่าจะโอเคเช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่มี สาม เซตที่ว่ามาจริงๆ ก็อาจจะใช้เป็นเซตผสมพวก สอง น้ำแข็ง สอง Emblem บวกกับ สอง กา สอง ชิมินาวะ เพิ่มโจมตีอะไรพวกนี้ ผสมผสมกันไป แทนไปก่อนก็น่าจะได้ มาต่อที่ค่าพลังนะครับ ถ้าเป็นนาฬิกาก็จะมีโจมตีกับฟื้นพลังงาน ถ้าคุณยังฟื้นไม่ตายไม่ทัน ผมแนะนำเป็นฟื้นพลังงานก่อนนะครับ ถ้าฟื้นทันแล้วก็ใช้โจมตี ส่วนถ้วยก็คือ บี สอง Choice โบนัสน้ำแข็งกับโจมตี ถ้าคุณใช้โบนัสน้ำแข็ง คุณสามารถหาออฟรองเป็นโจมตีได้ แล้วก็จะเพิ่ม damage ให้กับ Shenhe ได้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นโจมตีมันก็จะเป็นการแจก buff ได้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าอันไหนจะดีกว่าเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมที่คุณเล่น มันมีตัวละครกี่ตัวที่สามารถใช้ประโยชน์จาก buff ไอ คิว ได้ สมมุติว่าถ้ามันมี สี่ ตัวเลยที่ใช้ buff ไอ คิว ได้เนี่ย บางทีใช้เป็นโจมตีอาจจะ ผมย้ำว่าอาจจะนะ อาจจะมีประโยชน์มากกว่าใช้โบนัสน้ำแข็ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวน้ำแข็งแค่สองตัวในทีมอย่างเงี้ย ใช้โบนัสน้ำแข็งเพื่อเพิ่ม damage ให้ Shenhe น่าจะดีกว่านะครับ ส่วนตัวผมคงจะใช้เป็นโบนัสน้ำแข็งนะครับ ส่วนหมวกมันก็จะมีอัตราคิความแรงคิหรือโจมตี ถ้าคุณใช้โจมตีก็ buff เพื่อนเยอะ ถ้าเป็นอัตราคิความแรงคิก็เพิ่ม damage ให้ Shenhe นะครับ ส่วนตัวผมคงใช้เป็นอัตราคิ แล้วก็หาอันที่มีเพิ่มพลังโจมตีเสริมเอา นะครับ แล้วก็ออฟรอง ที่สำคัญก็คือพื้นพลังงานคือเอาให้พอสามารถวนไม้ตายได้ แล้วที่เหลือก็เป็นโจมตีอัตราคิความแรงคิผมก็มองว่าสำคัญพอๆกันนะครับ ต่อที่อาวุธนะครับ ดีสุดก็ต้องเป็นอาวุธประจำตัว Calamity Killer อาวุธอันนี้จะให้ base โจมตีสูงมากๆ แล้วก็ให้ออฟรองเป็นโจมตีด้วย ก็เหมาะกับ Shenhe ที่ต้องการพลังโจมตีเยอะอยู่แล้ว ความสามารถส่วนแรกก็คือให้โบนัสความเสียหายกับคนถือนะครับ สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ดีกับ Shenhe แหละ แล้วก็มี buff ก็คือหลังจากที่คนถือใช้ skill ธาตุ จะได้ buff เป็นเวลา ยี่สิบ วิ ซึ่ง buff ตัวนี้นะครับ Consumption จะเพิ่มพลังโจมตีให้ทุกวินาที สามารถซ้อนได้ หก ขั้นเลย แล้วถ้าเกิดว่าคนถืออยู่นอกสนาม buff อันนี้ก็จะเพิ่มเป็น สอง เท่า ก็อย่างที่เป็นขัดหนึ่งนะ ก็คือ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อขั้น ถ้าคูณ หก เข้าไปก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่าอยู่นอกสนามอีกก็จะเป็นประมาณ สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ เพราะว่าอาวุธอันนี้ base โจมตีมันเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยิ่งคุณได้ buff พลังโจมตีเยอะ มันก็ยิ่งส่งผลเยอะตามไปด้วย ก็เป็นอาวุธที่ perfect กับ Shenhe มากๆ ส่วนอาวุธ tier รองลงมานะครับ ก็มีตัวของอาวุธไรเดนที่ให้ฟื้นพลังงานกับพลังโจมตี แล้วก็ตัวของโฮมาที่ให้ความแรงคิกับพลังโจมตี คือสองอันเนี้ยให้ค่าพลังที่มีประโยชน์กับตัว Shenhe หมดเลย แล้วก็ พลังโจมตีที่ให้คือมันไม่มีเงื่อนไขว่าต้องอยู่ในสนามนะครับ ในขณะที่อาวุธห้าดาวอันอื่นๆเนี่ยผมมองว่าเป็น tier รองลงมา เนื่องจากว่าโอเคมันมีพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างสูงนะครับ เจดให้อัตราคิสกายเวิร์ดให้ฟื้นพลังงาน ตัวหอกหินให้โจมตี ซึ่งมันก็มีประโยชน์ แต่ความสามารถของหอกพวกนั้นมันจะใช้ได้เต็มที่เมื่ออยู่ในสนาม ซึ่งมันก็ไม่เหมาะกับ Shenhe ยกเว้นว่าคุณจะเล่น Shenhe เป็น damage หลักนะครับ อันนั้นก็สายอินดี้ไป ส่วนหอกสีดาวที่เด่นๆนะครับ อันแรกก็คือเวฟเบเกอร์ที่มีพลังโจมตีพื้นฐานเยอะมาก ให้พลังโจมตีให้โบนัสความเสียหายไม่ตาย ก็ถือว่าน่าจะดีที่สุดในสี่ดาวเลยนะครับ แล้วก็มีตัวของฟาโวเนียสที่ให้ฟื้นพลังงานกับ base โจมตีสูงเช่นกันนะครับ ตัวอย่าง ดีทิกนะครับ ให้ base โจมตีเยอะ ให้พลังโจมตีให้อัตราคีด้วย ถ้ามีตัวหลี่เย่ในทีมอย่างน้อยสักสองตัวเนี่ย ผมมองว่าหอกอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีมากเลย แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฟรีนะครับ ก็ใช้ The Cat มีฟื้นพลังงานกับบวก damage ไม่ตายก็ถือว่าดีเลย หรือถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้เป็นตัว Prototype ที่ให้ค่าฟื้นพลังงานก็โอเคเช่นกัน Dragon Bane เองก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน กรณีที่คุณเอาไปเล่นทีมละลาย ให้ Shenhe เป็นตัวปิด combo ส่วนตัว Battle Pass มันให้ base โจมตีค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ความสามารถคือตัวละครต้องอยู่ในสนาม ผมก็คิดว่าอาจจะไม่ดีมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ใช้ได้ไม่ได้แย่มาก คราวนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะ นั่นก็คือร้าน PowerPay นั่นเอง ร้านรับเติมเกมที่เปิดมานาน เครดิตดีมากนะครับ ผมเติมมาไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund เลย แล้วก็ประหยัดไปได้เยอะมากๆนะ <laughs> อย่างแพ็กเกจแพงสุด สามพันเจ็ดร้อย ตอนนี้เหลือประมาณ สองพันแปดร้อย ลดไปได้เกือบพันนะครับ โคตรคุ้มเลย ถ้าสนใจอยากจะเติมก็ติดต่อร้านผ่านทาง ไลน์ หรือ Facebook ตามรายละเอียดในคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับ ร้านนี้ผมแนะนำมากๆ โอเคนะครับ สำหรับตัวของ Shenhe นะ โดยภาพรวมนะครับ เป็นตัวละครที่จำกัดทีมมากว่าควรจะเล่นกับทีมน้ำแข็งนะครับ ซึ่งในเรื่องของความเก่งเนี่ย เอาตรงๆผมก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันจะ buff แรงมากไหม มันจะคุ้มกดมาหรือเปล่า หรือว่าเราจะใช้เป็นตัวอื่นแทนได้ เพราะอย่างที่บอกไปว่าตัวแทนเนี่ยมันก็มีค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้อวยจริงๆ รอ test ก่อนดีกว่านะครับ ให้ผม test ก่อนแล้วค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้จะเล่นทีมน้ำแข็งอะไรอยู่แล้ว คุณไม่ได้ปั้นเอาไว้แล้วคุณไม่ได้วางแผนจะปั้นเร็วๆนี้เนี่ย ผมก็แนะนำว่าคุณไปกดตัว support ที่ใช้งานได้หลากหลายทีมมากกว่า อย่างเช่นตัวของจงหลี่ หรือรอคาซึฮะ rerun ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดคุณยังไม่มีตัว damage น้ำแข็งเนี่ย คุณก็ไปกดกันยูกับอายากะก่อน แล้วค่อยรอ Shenhe rerun ดีกว่านะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่อวยจริงๆนะ อย่าเพิ่งรีบกดนะครับ รอ test ก่อนละกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ